สวัสดีค่ะพบกับแว่นด็อกเตอร์อายนะคะ วันนี้นะคะทางร้านนะคะมีข้อเสนอดีๆ หรือว่าสินค้าพิเศษดีๆ มาในหัวข้อที่ว่าซื้อกรอบคุ้มกว่า แล้วก็ส่งฟรีให้ทั่วไทยเลยนะคะ ต่อที่หนึ่งนะคะก็คือลูกค้านะคะ ซื้อกรอบพร้อมเลนส์กรองแสงในมูลค่าเพียงแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะนะคะ ส่วนต่อที่สองนะคะก็คือซื้อกรอบพร้อมเลนส์มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ลูกค้าได้เลนส์ดีไปเลยค่ะ คือเลนส์ blue นะคะบล็อกแสงสีน้ำเงินโดยตรงเลย ชั่วโมงนี้ต้องตัดแว่นนะคะ เพราะว่าให้ลูกหลานใส่เรียนออนไลน์กันได้เลยนะคะ อันนี้คุ้มมากเลยสำหรับโปรที่สอง ส่วนโปรที่สามนะคะ ก็จะเป็นโปรที่ซื้อหนึ่งได้ถึงสามได้ถึงสามมีอะไรบ้าง คือหนึ่งค่ะเราแถมกรอบให้ฟรีอีกหนึ่งตัวสองนะคะ เราให้ฟรีเลนส์ multicoat อีกหนึ่งคู่สามเราตอนนี้เรามีคุณเขาเรียกว่าของสัมมนาคุณให้กับลูกค้าก็คือเครื่องล้างแว่นให้กลับไปใช้ที่บ้านกันอีกด้วย เป็นไงคะโปรสามอย่างนี้นางว่าคุ้มนะ ที่สำคัญลูกค้ามาใช้บริการได้เลยค่ะ เพราะว่าทางร้านเรามีมาตรการที่ดูแลฆ่าเชื้อหรือว่าเช็ดทำความสะอาดทางร้านทุกๆวัน และที่สำคัญไม่แออัดแน่นอนค่ะ ถ้ายังไงลูกค้านะคะสามารถติดต่อมาที่เพจได้นะคะ add เฟซ add ไลน์ปรึกษาที่แว่นด็อกเตอร์อายได้ทุกสาขานะคะ ตอนนี้เราจัดโปรเหมือนกันทุกสาขาเลยก็ติดต่อที่เจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้นางลาไปก่อนนะคะ ถ้ามีโปรดีๆพิเศษมาบอกเดี๋ยวจะมาอัพคลิปด้านหน้าต่อไปให้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ